ก็สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่กับที่ดินของตัวอำเภอบ้านไร่นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะก็ถนนเส้นนี้ก็ จะเข้าตัวอำเภอบ้านไร่นะครับผม นี่นะฮะที่ดินก็จะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของ พูนสุขรีสอร์ทนะฮะ ก็จะมีร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะอันนี้ผมก็ได้ยืนอยู่จุดหัวมุมแปลงนะฮะแปลงที่ดินจริงๆนะฮะก็จะอยู่ด้านข้าง ของการไฟฟ้า ของตัวอำเภอบ้านไร่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าที่ผมเปิดกล้องตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็คือ มุมด้านหน้าของแปลงที่ดินนะฮะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะฮะความกว้างจากถนนลาดยางนะฮะก็จะเป็นลักษณะ ที่ดินด้านหลังก็จะโอบไปด้านท้ายของการไฟฟ้านะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนสสี่จนะฮะเป็นโฉนดคุดแดงนะฮะจำนวนเนื้อที่ดินอยู่ที่ สิบแปด ไร่ สองงาน สี่สิบสาม ตารางวานะฮะ ก็ราคาขายเหมาก็ก็อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะฮะ ก็เขตแปลงที่ดินก็ตั้งอยู่ที่ตัวตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าเสาใหญ่ เห็นไหมฮะจะเห็นเป็น ซ้ายขวาเป็นไฟฟ้า เส้นหลักใหญ่เลยนะฮะนี่นะฮะก็การไฟฟ้าก็อยู่ด้านข้างของแปลงที่ดินตรงนี้นะครับผม อ่าเดิมมุมด้านหน้าค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะฮะก็ จะดูยากหน่อยนึงนะฮะนี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ของแปลงที่ดินนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหน้าถนนก็จะมีความกว้างอยู่ที่ อ่าหน้าลาดยางตรงนี้นะฮะความกว้างอยู่ที่สามสิบสี่เมตรนะครับผม แล้วก็จะลึกไป ตรงนี้ข้างใน ยาวเข้าไปนะฮะ ที่สองร้อยสิบเมตร แล้วก็จะตัด มุมด้านหลังของการไฟฟ้าตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นเป็นตึกตรงนี้นะครับ ตัดด้านหลังไปก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่ เอ่อหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรนะครับผม รถค่อนข้างจะเยอะจะเสียงดังนิดนึงนะฮะผมก็ พยายามพูดให้ดังนิดนึงนะฮะ นะครับ นี่ฮะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้นอ่าที่จะเข้าไปในตัวอำเภอบ้านไร่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็มีอ่า วัดถ้ำเขาวงอ่าน้ำตกปางสวรรค์ ก็พูดง่ายๆว่าจะเป็นจุดที่ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวคือต้องผ่านเส้นนี้นะฮะที่ จะไปสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุดละจุดนะครับผม อ่านี่นะฮะด้านหน้านะฮะด้านหน้าถนนฝั่งนี้นะครับ ถนนฝั่งนี้นะฮะก็จะอยู่ฝั่งทางทิศใต้ฮะแล้วก็มาด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็จะมีวิวภูเขา อ่าฝั่งทางทิศเหนือเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ภูเขาตรงนี้ผมเดินเดินค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะมัน ค่อนข้างจะเดินยากก็ด้านข้างน่าจะเป็นการไฟฟ้าที่เขาเช่า อ่ากับที่กำลังเช่าทำอ่าการ ก่อสร้างนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือแปลงด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับผม นี่นะฮะ ก็เยอะมากเลยนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวก็ ใครช่วงนี้ก็เปิดให้เข้าได้แล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูได้นะครับผมที่ดินของตัวบ้านไร่นะครับผม เป็นที่ดินค่อนข้างที่จะ สวยวิวดีนะฮะผ่านช่องนี้มาเราจะเห็นภูเขาใหญ่ของบ้านไร่ตรงนู้นเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ คือผ่านไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีวิทยาลัยการอาชีพ อ่า นี่นะฮะจะมีโรงเรียนมีปั๊มน้ำมัน ค่อนข้างที่ความเจริญค่อนข้างที่จะ เข้ามานิดหน่อยนะครับผมก็คือยังไม่มากนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นวิว ภูเขาเข้ามาก็จะว้าวมากเลยนะฮะ ที่ดินสำหรับคนที่ชอบ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่า อ่าจะทำเป็นบ้านสวนนะฮะเพราะว่าด้านท้ายเห็นไหมฮะก็จะมีสวนมะพร้าว มีต้นไม้สวนมะพร้าวด้านท้ายเห็นไหมฮะ ก็จะว้าวมากเลยนะฮะเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปข้างในให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ จะได้เห็น อ่าได้แบบชัดเจนนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับวิวด้านข้างฝั่งทิศตะวันออกก็จะเป็นภูเขาด้านหน้าตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างหน้ารถวิ่งเยอะมาก เสียงก็จะเบาขึ้นนะฮะ จะให้ดูตรงนี้นะฮะ วิว แปลงที่ดินก็จะมีสระน้ำหนึ่งลูกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะ ตัด ตรงไว้ด้านหลังนู่นแล้วก็ตัดมาข้างหลังตรงนี้นะฮะแนวสวนป่านี่ตรงนี้นะฮะ ก็สระน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะเดินไปนู่นเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้าของแปลง ระยะเดินทางมาจากกรุงเทพหรือ เดินหน้าจากเซ็นทรัลเวสเกตก็น่าจะอยู่ ระยะอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบกิโลเมตรนะฮะจากกรุงเทพเข้ามาก็ ใช้เวลาอยู่ที่ สองชั่วโมงครึ่ง ถึงสามชั่วโมงนะฮะขับรถเข้ามาดูเข้ามาดูที่นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ที่ดินก็จะมีติดรั้วกับการไฟฟ้าไปนู่นเลยนะครับเนี่ยอันนี้เขาน่าจะเช่าทำ เป็นที่พักก่อนนะฮะ ก็ทำเสร็จก็น่าจะ เก็บย้ายออกนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะก็เป็น มุมผ่านหน้าแปลงตรงนี้เราจะเข้า ของตัวอำเภออันนี้ก็คือการไฟฟ้าด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเข้าตัวอำเภอ เนี่ยนะก็ ประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะฮะก็ จะถึงอำเภออ่าตัวตัวตัวอำเภอนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีแบบรีสอร์ทมี เยอะแยะนะครับผม ก็จะขยับมาอำเภอมากขึ้นนะครับ ก็จะด้านหน้าฝั่งทิศตะวันตกนะก็จะเป็นภูเขา ที่ดินของอ่า ของตัวอำเภอบ้านไร่นะฮะก็กินระยะความกว้างของตัวจังหวัด อ่าอยู่ที่เท่าของตัวจังหวัดนะฮะความกว้างนะฮะ นี่นะครับนี่ก็คือเข้ามาในเมืองในตัวอำเภอแล้วนะฮะ พื้นที่เขตของบ้านไร่ค่อนข้างจะนะครับผม ก็ที่ดินตรงนี้ก็ไปวัดเขาวงนะครับนี่นะฮะ หมู่บ้านอีไลสู่เรียนรู้เมืองหนาวนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีน้ำร้อนสมองน้ำตกไซเบอร์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอนุรักษ์ป่าห้วยขานะฮะแล้วน้ำพุร้อนสมองนะก็จะผ่านเส้นนี้เลยนะครับ อันนี้คือปตทวัดไร่ส่วนมากนัดลูกค้าตรงนี้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับที่ดินของตัว อำเภอบ้านไร่นะฮะก็ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ลูกค้าหลายคน ติดตามเข้ามาไม่ทิ้งผมนะฮะ ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ